ริโอ รีอาสวัสดีครับที่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรกันคะลูก
มาทำ
หมูตกครกใช่ไหมคะลูก หมูตกครกมันคืออะไร
ครับ
มันก็คือส้มตำเราอ่ะจะเป็นตำไทยตำลาวก็ได้
มันคือ ใช่
แต่ขอใส่หมู
หรือว่าตำปูก็ได้
มีอะไรมั่ง มีกระเทียมใช่ไหมลูก มีกระเทียม5 กีบ กระเทียม5 กีบ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะลงมือเลยใช่ไหมคะลูก
โอเค
เอาเลย น้ำตาล
น้ำตา ลจะเหนียวมาก
1 ช้อนโต๊ะ วางค่ะ วางที่นะคะ ต่อไป ใส่ชูรสกับผงปลาร้านะคะ
ชูรส
ชูรส
เนี่ยเหรอ
1ช้อนชากับผงปลาร้า1 ช้อนชานะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันจะช่วยให้หอมแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น
ตรงนี้ ตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ริโอก็โขกเลยค่ะลูก
ใช่ตึงตังตึงอะไรแบบนี้
ตอนนี้รอริโอโขกก่อนนะคะ ต่อไปใส่ปูนะคะ บี้พอให้แตก เพราะเราจะไม่สับให้ จะไม่ตำให้เละๆ เพราะว่ามันจะกินยากนะคะ ลูก บี้บี้ค่ะ บี้บี้นิดนิดนิดพอพอค่ะ ต่อไป อ้าว น้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามค่ะ น้ำมะขาม4ช้อนโต๊ะ บี้ก่อนนะคะลูก บี้ให้เข้าๆกันนะคะลูก
มองไม่เห็น
เท่
ต อไปใส่มะเขือเทศนะคะลูก เลียค่ะ
ไม่เจอ
มะเขือเทศ
เอาฟด
แล้วก็มะนาวค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ ตำ
ตาย
มีคนขโมยกินหมูนะคะ แล้วก็ใส่อันนั้นเลยนะคะมะละกอค่ะลูก <laughs> ลีโอไม่ไหวแล้วเฝ้าหมูไม่ได้แล้วโอ มีขี้ขโมยลีอาค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ลีอา
เขาอยากว่า
ไอ้อ้วนมา เข้ามา เลิกลีอาค่ะเฮียค่อยๆทำนะคะลูก ทำให้เข้าๆกันนะคะ เอาทัพพีคนๆนะคะลูก
เห็นยังไหม
เอาเลยค่ะ ลีโอค่ะ ต่อไปใส่หมูเลยค่ะ
ใส่หมูก็คือเสร็จเลย
ลีโอแบ่งครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะลูก เผื่อลูกจะอยากกินจิ้มซอส
หนูแบ่ง หน่อยนะ หนูไม่รู้
ค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่แบ่งให้นะ เอาต่อไป อ้าวไล่ตบยุงกันไปแล้วลีโอค่ะ
เดียว
กลับมาก่อนลูก โอ้ย คนบ้าเอ้ย จะจบไหมเนาะวันเนี้ย อ้าวใส่หมูค่ะลูก ลูกค้ารอแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยครับ
เนี่ย
ใส่หมูเลยค่ะลูก ลูกค้าหนีหมดแล้วค่ะ เอาโอเคค่ะ โอ้โห ขมักเขม้นมากเลยนะครับ ลูกชายตอนเนี้ย โอ้โห รีอาค่ะอย่ายุ่งกับเฮียนะคะลูก
ทำไมถึงไม่เห็นหนูอ่ะ
เห็นสิคะแม่เห็นค่ะในกล้องเห็นมากเลยค่ะ เห็นเต็มตัวเลยค่ะอ้าวหายแล้วค่ะเนี่ย รีอาขา
ไม่เห็นแขนหนู
เอาตำส้มตำเร็วๆรีอา
โอเจ็
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะพอแล้วค่ะลูกเอาสากวางไว้ในจานนะคะ เอาสากวางไว้ในจานลูก อ้าวตักใส่จานเลยค่ะลูก เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ กินข้าวเย็นกันแล้วนะคะ
ห้า
ใจเย็นๆหน่อยนะคะลูกค้ากรุณารอสักครู่ตอนนี้พ่อค้าสุดหล่อกำลังตักอยู่นะคะใช้เวลาในการตักประมาณ5ชั่วโมงนะคะรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็หนีกลับบ้านก่อนไปเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เจ็ด
ตอนนี้เราตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะริโอค่ะยกโชว์หน่อยสิคะลูก ยกโชว์หน่อยค่ะไหนคะลูก โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะหมูตกครกริโอ วันนี้เราจะมาชิมนะคะต่อไปเป็นรายการชิมนะคะ ลูกFC จะได้รู้ว่าของเราอร่อยจริงไหมอ้าวเร็วๆต่อไปเป็นรายการชิมนะคะเอาชิม ชิมหมูตกครกด้วยนะคะลูกตักชิ้นหมูด้วยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ให้ลีอาชิมด้วยตักหมูให้ลีอาชิมด้วยลูก ตักหมูให้น้องชิมด้วย อาลีอาชิมที่ลูกรสชาติเป็นไง อ้าม รสชาติเป็นไงคะ หมูเฮียทำอร่อยไหมคะลูก ลีโอ
ใช่เลย
ชิมหมูสิคะลูกชิมหมูสิลูก หมูนี่เรานำไปย่างก่อนนะคะไปย่างไม่ได้ทำให้ดูนะคะหมักทิ้งแม่หมักทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะค่ะแล้วก็ไปย่างในเครื่องทอดไร้น้ำมันประมาณ20นาทีอะค่ะข้างละ10นาทีกลับหน้ากลับหลังหมูก็จะออกมาสวยงามมากเลยค่ะน่าทานจริงๆแล้วต้องใช้หมู3ชั้นนะคะแต่พอดีมันหาไม่ได้ได้สันคอแม่ก็เลยเอาสันคอมาก็โอเคค่ะเพราะติดมันเหมือนกันอร่อยนะคะการันตี ดิโอขาอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อ้าวกินให้หมดปากนะคะอ้าวก่อนจบคลิปต้องบอกว่าไงคะลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามช่องใหม่ๆของเรานะคะ
อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย